ชมได้ทุกวัย
Max Motor
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ maxmotor คิดสยานยนต์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวรถยนต์ อีซูซุ ดีแม็ก ใหม่นะครับ เป็นการปรับโฉมในแบบ Minor Change นะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนทั้งกระจังหน้าท้าย แล้วก็ตัวคอนโซลกลางด้วยนะครับ ต้องเรียกว่าโอ้โหเปลี่ยนครั้งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ครับต้องถือว่าเป็นการ ทำตลาดในช่วงปลายปีของบริษัทรถยนต์ต่างๆนะครับ ตอนนี้สามเดือนสุดท้ายเนี่ยมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อยู่ตลอดนะครับ ก็เชื่อว่าจะช่วยให้กระตุ้นยอดขายรถยนต์ที่เรียกว่าทรงๆในช่วงกลางปีที่ผ่านมาได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ นอกจากตัวอีซูซุใหม่แล้วเนี่ยโอ้โหก็ยังมีอีกหลายรุ่นฮะ เมอร์เซเดส เบนซ์ ก็มีรถใหม่นะฮะ หรือในกลุ่มรถไฟฟ้าก็มีมาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ
สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแม็ก Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม แป๊บๆก็จะสิ้นปีอีกแล้วครับคุณผู้ชม ตลาดรถยนต์ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูค่อนข้างดุเดือดไม่น้อยละครับ เมื่อตอนต้นปีบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ในเมืองไทยคาดหมายให้ยอดขายรถยนต์รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยับขึ้นเป็น เก้าแสน คัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ไทยทำยอดขายรถยนต์รวมอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม คัน เรียกว่าปีนี้เราหวังจะให้ตัวเลขมันโตขึ้นสักเล็กน้อยล่ะครับ มาดูตัวเลขยอดขายรถยนต์ แปด เดือนของปีนี้คือตั้งแต่มกราถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากข้อมูลบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเปิดเผยออกมาว่า ตัวเลขยอดขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คัน เมื่อเอาไปเทียบกับตัวเลข แปด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดขายหดตัวลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ตัวเลขยอดขายของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมายังไม่สรุปออกมา แต่น่าจะอยู่ราวๆ ห้าหมื่น คัน เอาเป็นว่าถ้าคิดเวลาไตรมาสสี่ของปีที่เหลืออีก สาม เดือน บริษัทรถยนต์ต้องทำยอดกันอีกกว่า สามแสน คัน บอกเลยครับว่ายากมากๆ ทั้งเรื่องของกำลังซื้อและการเข้มงวดปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินในขณะนี้แต่ก็ถือว่าท้าทาย ซึ่งในช่วงไตรมาสที่สี่ จึงเป็นการช่วงชิงยอดขายของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ต่างๆ โดยเฉพาะการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวผลิตภัณฑ์ ตื่นเต้นที่สุดในจังหวะนี้คือการขยับของเจ้าตลาดรถปิกอัพเมืองไทย อีซูซุ ดีแมคซ์ กับการเปิดตัวโฉมใหม่แบบ Big Minor Change เหนือลิมิตพิชิตโลก Unlock Your Potential D-Max ใหม่มาพร้อมทั้งดีไซน์ใหม่ทั้งภายในและภายนอก สีส้มใหม่ ส้มนามิบูไมก้า ด้านหน้าใหม่ตั้งแต่ฝากระโปรงจรดกันชนหน้า พร้อมออกแบบ Air Curtain นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศ ฝาท้ายและชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทากาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในงานเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่นะคะ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ที่ไอคอนสยามค่ะ ก็อยากเรียนถามท่านประธานนะคะ ว่ารถรุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
えっと、D-MAX、えっと、えー、ニュー、え、僕これ、あの、キューアンドエー僕もらってないんだよ。あ、僕も、あれ、
送りました。
あ、僕も見てないんだ。
送りました。
あ、本当に。
ちょっとおっしゃってください。
はい。あの、D-MAX は、このニューモデルは、えっと、とにかく、あの、旧、あの、現行の D-MAX のデザインを一新をして、えー、お客様にお届けするものです。えっと、特にその エーダス の、えー、機能の拡充ですとか、えっと、フォーバイフォーのラフトレイン機能の拡充を、えー、お客様に見ていただきたいと思います。
ค่ะท่านประธานฮาตะตอบว่านะคะสำหรับ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนั้นนะคะออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกภายในนะคะแล้วก็เป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของ Isuzu D-Max รถยอดนิยมของประเทศไทย และมีพิเศษด้วยนะคะมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตลอดจนสมรรถนะต่างๆ ได้มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเช่น Rough Terrain Mode สำหรับรถในในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ทั้งหมดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะท่านประธานคะได้ทราบมาว่าจะมีกิจกรรมพิเศษใช่ไหมคะในช่วงแนะนำ
はい。えっと、これからですね、ローンチングを、あの、スペシャル、えー、 launching week ということで、えー、特別の活動を、えー、皆様にお届けしていきたいと思います。あの、皆さんぜひ、あの、ローンチングのアクティビティにお越しいただきたいと思います。
ก็ถามท่านประธานว่าเราจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างเพื่อฉลองการเปิดตัวรถปิกอัพใหม่ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนะคะท่านประธานก็ตอบว่าเราจะมีการจัดสัปดาห์พิเศษแห่งการแนะนำนะคะหรือเป็นเดือนแห่งการแนะนำ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกระหว่างวันที่ สิบสอง ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศนะคะมีกิจกรรมพิเศษมากมายเลยอยากเรียนเชิญทุกท่านไปสัมผัสรถจริงด้วยตัวเองอีกทั้งยังมีกิจกรรมออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้จำหน่ายผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเรียนเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมออนไลน์ของเราได้ด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานและคุณคาซาร่ามากนะคะและหวังว่า New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนั้นจะทำยอดจำหน่ายไม่แพ้รุ่นพี่นะคะขอบคุณมากค่ะ
D-Max ใหม่มีการปรับรูปลักษณ์ภายนอกและภายในในทุกๆ line-up ตั้งแต่ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Highlander สี่ ประตู Highlander สอง ประตู รุ่น Cab โฟร์ Space Cab และ Spark โดยราคาเริ่มตั้งแต่ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับในส่วนของ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ใหม่ ท็อปสุดของรุ่นนอกจากกระจังหน้า ฝากระโปรงหน้า และไฟท้ายแบบใหม่ ภายในมีการยกระดับความสะดวกสบายพรีเมียมด้วยมิอุระดีไซน์ เน้นสี two-tone ดำน้ำตาล แผงคอนโซลหน้า Sharp Horizontal Layer เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบาย ตามหลัก Usability Design และหน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด เก้า นิ้ว ส่วนเครื่องยนต์ยังคงเป็น สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ขณะที่รุ่น Highlander สี่ ประตู สอง ประตู และ Space Cab มีให้เลือกเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen สอง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ ตรีเพชรอีซูซุเซลยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องตัวเลขคาดหมายเกี่ยวกับยอดขาย D-Max ใหม่ แต่ในช่วง แปด เดือนตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา D-Max ทำยอดขายในส่วนของ segment รถปิกอัพขนาด หนึ่ง ตัน มาเป็นอันดับหนึ่งคือ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ คัน ครองส่วนแบ่งตลาด สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยอดขายที่ลดลงราวๆ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นจึงคาดว่าการปรับโฉม D-Max ใหม่ครบทุก line-up กับราคาใหม่ ใกล้เคียงกับก่อนปรับโฉม น่าจะทำให้ยอดขาย D-Max กลับมาสูงขึ้นในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ได้ นอกจากนี้ในการเปิดตัว D-Max ใหม่ คุณชินซุเกะ มินามิ ประธานกรรมการบริหารบริษัท อีซูซุมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดเผยถึงแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ปิกอัพ D-Max ในอนาคตว่าจะต้องพัฒนาไปสู่รถพลังงานไฟฟ้าหรือ บี อี วี เพื่อนำไปสู่นโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนอีกด้วยอย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดของโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ปิกอัพ บี อี วี จากกลุ่มอีซูซุคงต้องรอประกาศแผนธุรกิจเรื่องนี้อีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับ Max Motor
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ตัวตนใหม่ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New Mitsubishi Triton.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
Max Motor สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแมค Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม นอกจาก อีซูซุ ดีแมคซ์ ใหม่แล้ว อีกหลายแบรนด์ต่างมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มรถยนต์นั่งครับ Honda Accord โฉมใหม่แบบ Model Change หรือ All New คือรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่จะสร้างความคึกคักใน segment รถยนต์นั่งขนาดกลางครับ Honda Automobile ประเทศไทยกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมประกาศราคาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ All New Honda Accord โฉมนี้นับเป็น Generation ที่ สิบเอ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด อี เอช อี วี หรือมีด้วยกัน สาม รุ่นย่อยประกอบด้วย อาร์ เอส รุ่นท็อป รุ่น อี แอล และรุ่น E รุ่นเริ่มต้น ราคาได้ประมาณกันไว้คือราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทครับ เครื่องยนต์ไฮบริดของ Accord Generation ที่ สิบเอ็ด เป็นแบบ Full Hybrid อี เอช อี วี จากเครื่องยนต์เบนซินหัวฉีดขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ดี โอ เอช ซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง สอง ตัว ในระบบเกียร์ อี ซี วี ที และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประสิทธิภาพสูง เครื่องยนต์ตัวนี้กำลังสูงสุดราวๆ สองร้อย แรงม้านิด พร้อมแรงบิดอีก สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร และอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพียง หกสิบเก้ากรัมต่อกิโลเมตรครับนอกจากรูปโฉมหน้าตาใหม่หมดจดภายนอกและภายใน Accord โฉมใหม่มาพร้อมระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่ง ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า รวมถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ผสานการทำงานของกล้องมุมกว้างด้านหน้า และเรดาร์ในการตรวจจับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยานและคนเดินถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และรองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri และ Android Auto ครับ มีมาตรวัดความพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว สวิตช์ฟังก์ชัน Drive Mode ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่แบบ Individual Mode ใหม่ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนการทำงานของระบบส่งกำลัง พวงมาลัย และสีของมาตรวัดได้อย่างอิสระ สวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อี วี Switch นั่นหมายถึงคุณสามารถเลือกวิ่งด้วยโหมด อี วี ได้ระดับหนึ่ง เมื่อไฟจากระบบไฮบริดมีเพียงพอละครับ โตโยต้า ยาริสครอสโฉมใหม่ เป็นอีกรุ่นที่สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์นั่งขนาดซับคอมแพคในแบบรถยนต์ครอสโอเวอร์ ห้า ประตู พร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย โดยจะไม่ผลิตรุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเดียว ทำตลาดในเมืองไทยครับ All New Toyota Yaris Cross เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในราคาเริ่ม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอช อี วี Smart แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอช อี วี Premium และ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอช อี วี Premium Luxury ครับ
ครับตัวนี้เป็น Yaris Cross ซึ่งเป็น segment ใหม่ที่โตโยต้ากำลังทำตลาดนะครับ เป็นรถยนต์แบบไฮบริดแล้วก็เป็นแบบ crossover และอยู่ใน segment ของ subcompact ซึ่ง เดิมทีตลาดนี้โตโยต้าทำก็ถือว่าครองตลาดอยู่ในส่วนของตั้งแต่ ยาริส เอทีแล้วก็ยาริสปกติห้าตัวแล้วก็มาเลยตัวนี้ใส่ไฮบริดเข้าไปด้วย เป็นยาริสแล้วยกสูงขึ้นแบบแนว cross ด้วยนะครับ เอ่อมัน จะเรียกว่าเป็นน้องของตัว Corolla Cross ก็อาจจะได้นะเพราะว่ารูปทรงให้หน้าตาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าวิศวกรบอกว่าจริงๆต้องการออกแบบให้มันใหม่จริงๆเห็นว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการแรงบันดาลใจที่แบบสืบเนื่องมาจากตัวนู้นนะฮะรูปทรงออกมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆในตลาดเนี้ยต้องถือว่าเป็นตลาดที่กระสูนะถือว่าราคาประมาณแปดแสนกว่าเนี่ยอยู่นี้มีทั้งรถไฟฟ้า รถน้ำมันแล้วก็แต่งแต่งแบบ ออกมาจากโรงงานเลยนะแล้วก็ตัวนี้ไฮบริดซึ่งต้องเลือกโตโยต้าพยายาม push ตลาดไฮบริดของเขาเลยให้กลับมาให้ได้เดิมทีเนี่ยโตโยต้าเคยครองตลาดไฮบริดมานานแล้วนะแต่ว่าตัวนี้ก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่โตโยต้ากำลังจะบอกทวงคืนบัลลังก์ของไฮบริดในกลุ่ม segment crossover แล้วก็เป็น subcompact ด้วย ก็ถ้าเกิดตัวนี้ออกมาผมว่า ในตลาด subcompact โตโยต้าก็จะปูพรมเลยนะฮะถือว่าน่าสนใจเยอะของคนใน product ตัวนี้ครับ
เครื่องยนต์ไฮบริดของ ยาริสครอส เป็นการทำงานผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี วี ที ไอ กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัส แม่เหล็กถาวรกำลังสูงสุด แปดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ พร้อมติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ สี่จุดสาม แอมป์ต่อชั่วโมงครับ ภาพรวมภายในห้องโดยสารเน้นความกว้างขวาง สบายตา ใช้หลักเส้นนำสายตาเป็นเส้นตรง ลากยาวบริเวณคอนโซลด้านหน้า เสริมความสปอร์ตด้วยการออกแบบที่นั่งฝั่งผู้ขับขี่ให้มีดีไซน์แบบ Driver Oriented Cockpit เพิ่มความพรีเมียมด้วยการตกแต่งภายในด้วยวัสดุบุนุ่ม วัสดุหุ้มเบาะหนัง พร้อมเทคโนโลยี Quale Module ช่วยลดการสะสมความร้อนบนผิวสัมผัส ติดตั้งไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ปรับได้ สิบสี่ เฉดสี ปรับความสว่างได้ สี่ ระดับ และหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว มีกล้องบันทึกด้านหน้าหลัง กล้องมองรอบคัน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม and อาร์ ซี ที เอ และระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครับ ส่วนในตลาดรถพลังงานไฟฟ้าในกลุ่มรถยนต์นั่งแบบซีดาน บี วาย ดี โดยบริษัท Revo Automotive จำกัด เปิดตัว บี วาย ดี Seal โดยมีด้วยกัน สาม รุ่นย่อยคือ Dynamic หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท Premium หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ เอ ดับเบิลยู ดี Performance หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บี วาย ดี Seal เป็นรถยนต์นั่งซีดานขนาดคอมแพคพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ครับ Max Motor
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Honda City อี เอช อี วี ใหม่ Sport Premium กว้าง แรง ประหยัด ปลอดภัยกับ Honda Sensing แรงล้ำ ประหยัดครบ คำตอบของวันนี้
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
Max Motor
ก้องไอพี เอ็น ดับเบิลยู พี
รถใหม่ๆ ในกลุ่มรถยนต์ระดับหรูทั้ง bmw และ Mercedes-Benz มากันครบครับ เริ่มจาก Mercedes-Benz ประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์หรูในแบบ เอส ยู วี และเป็นรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ บี อี วี รุ่นใหม่ นั่นคือ Mercedes-Benz อี คิว อี สามร้อยห้าสิบ โฟร์ แมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic และ Mercedes เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus คันแรกคือ เอส ยู วี ขนาดกลางใน segment ของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive สามารถขับขี่ทั้งในแบบ On Road และ Off Road ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ พี เอส เอ็ม กำลังรวมสูงสุด สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดรวมสูงสุด เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง หกจุดหก วินาที ใช้แบตเตอรี่แรงดันสูงแบบลิเธียมไอออน ความจุ แปดสิบเก้า กิโลวัตต์ สามารถขับได้ไกลกว่า ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟกระแสตรง ดี ซี ชาร์จสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ใช้เวลาการชาร์จจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบเอ็ด นาที ส่วนการชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี ชาร์จ รองรับสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา เก้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาทส่วนในรุ่น เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ พี เอส เอ็ม เช่นกัน แต่ให้กำลังสูงสุด หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่แรงดันสูงแบบลิเธียมไอออน ความจุ เก้าสิบจุดหก กิโลวัตต์ ระยะทางขับขี่สูงสุด ห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟกระแสตรง ดี ซี ชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สามสิบสอง นาที ส่วนการชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี ชาร์จผ่าน On-board Charger รองรับสูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สี่ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ด้าน bmw Group ประเทศไทยประกาศราคาอย่างเป็นทางการของรถยนต์ สอง รุ่นคือ bmw เอ็กซ์ เอ็ม ห้าสิบ อี ใหม่ ราคา หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ เอ็กซ์ เอ็ม ห้าสิบ อี Shadow Line ราคา หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอ็กซ์ เอ็ม ห้าสิบ อี ใหม่ Sport อเนกประสงค์หรือ Sport Activity Vehicle หรือ เอส เอ วี ที่ให้สมรรถนะล้นเหลือครับ มันถูกติดตั้งเครื่องยนต์ M Hybrid ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ Twin Turbo และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง ห้าจุดหนึ่ง วินาที นอกจากนี้ปุ่ม M Hybrid ที่วางอยู่บริเวณคอนโซลกลาง ยังให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับได้มากถึง สาม โหมด ซึ่งรวมถึงโหมด Electric สำหรับการขับขี่ด้วยไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ให้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ติดตั้งอยู่ด้านใต้ท้องรถ โดยมีระยะทางขับเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนความหรูหราสมบูรณ์แบบของความสะดวกสบาย ความปลอดภัยมีให้คุ้มราคาตามแบบฉบับรถหรูจากเยอรมันทั้งคู่แหละครับ ขยับขึ้นไปในตลาดรถระดับ ultra luxury ผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์โรลส์รอยอย่างเป็นทางการ เปิดตัวรถยนต์โรลส์รอย Spectre รถซูเปอร์คูเป้ไฟฟ้ารุ่นแรกของโลก รถรุ่นนี้เฟรมที่ใช้เป็นพื้นฐานของรุ่น Ghost และ Cullinan ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจาก สอง มอเตอร์ หรือ เอส เอส เอ็ม ด้านหน้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ด้านหลังกำลังสูงสุด สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งของรถหรูคันนี้จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สี่จุดห้า วินาที ระยะทางสูงสุดที่สามารถขับได้ไกลถึง ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สามารถชาร์จไฟฟ้าจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สามสิบสี่ นาที ผ่านระบบชาร์จไฟกระแสตรง ดี ซี ชาร์จ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ และสามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อย กิโลเมตร เมื่อผ่านการชาร์จไฟเพียง เก้า นาที ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ภายในพรั่งพร้อมด้วยเทคโนโลยีและหลากหลายฟีเจอร์พิเศษแบบ Bespoke อาทิประตูดาว Starlight Doors ซึ่งติดตั้งเป็นครั้งแรกกับ Rolls-Royce ในการผลิต ส่องแสงอ่อนๆ ประกายระยิบระยับผ่าน สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ดวงดาว หรือหากลูกค้าต้องการสามารถเลือกติดตั้งแผงไม้คานาเดล ที่ผลิตขึ้นด้วยมือจากไม้ชั้นเลิศ และงดงามกับแดชบอร์ดเรืองแสง บริเวณฝั่งผู้โดยสารผ่านการฉลุชื่อ Spectre ล้อมรอบด้วยประกายดาวอีกมากกว่า ห้าพัน ดวงครับ คันนี้แรงหรูสมราคา สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท เป็นราคาเริ่มต้น และเมื่อคุณมีความพร้อมจะครอบครอง ต้องรีบจองภายในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะได้รับรถล็อตแรกในปี สองพันยี่สิบห้า ครับโดยรถทุกๆรุ่นที่เรานำมาให้ชมนี้ จะถูกไปจัดแสดงในงานมหกรรมยานยนต์ปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ Challenger เมืองทองธานีครับ
ก็ต้องถือว่า บริษัทรถยนต์ตอนนี้ ทุกอย่างต้องช่วยกันในการผลักดันยอดขายรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ใหม่ๆตอนนี้นอกจากของใหม่แล้วเนี่ยก็มีพวกแคมเปญต่างๆเสริมมาด้วยนะครับ ครับ ใน อีกสักไม่กี่สัปดาห์ก็จะมีงานแสดงรถยนต์ก็คืองาน Motor Expo นะครับแล้วก็รถใหม่ๆที่เปิดตัว หลายๆรุ่นนะฮะรวมถึงตัวคันนี้นะฮะ ดีแม็ก ใหม่ก็จะถูกนำไปจัดแสดงแล้วก็ไปทำเต็มจำหน่ายในงานด้วยเช่นกันนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ maxmotor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณตีเพชรดูสุเซลนะสำหรับงานเปิดตัวรถยนต์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับติดตามชมรายการของเราทุกวันพุธเวลาสิบโมงครึ่งในช่องห้ากดไปเลยห้าแล้วก็ทางโลกออนไลน์อย่าง YouTube Channel maxmotor ที วี แล้วก็เว็บไซต์ max motor ดอท คอม ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ